ออ
ตัวเบลอเลยใส่กระสอบมังกร
ไงเหลือมอนาคอนด้าโอ้โห
เผลอๆอยู่ในนี้นานแล้ว มันอิ่มแล้วล่ะ
เอาโยงเอาโยงข้าวแพงแล้วจับทางนู้นอีกได้ป่ะ
เป็นไง
เออ
เอาโยงข้าวแพงแล้วจับทางนู้นใหม่อ่ะ
เอาไม้มาดิเอาไม้มา
เอามาใส่ถุงฝั่งนี้เหรอ
เอาด้ามมา
เฮ้ยแต่มันต้องพันนี่อยู่เลยนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใส่ใส่นี่ก่อน
ด้ามมีข้างในอ่ะ
ใส่กระสอบเอ้ยได้ได้
โอ้โห
ผมนิ่งไม่เป็นไร
อ่ะ เล่นไม่ใส่กระสอบ
เดี๋ยวมาขึงข้างนอกเนี่ยไม่ขึงหน้าบ้าน
สอบ กระสอบใส่พอป่ะน่ะ
ใครมีตลับเมตรไหม
น้ำหนักประมาณยี่สิบขึ้นเลย
ใครมีตลับเมตรไหม
ยาวประมาณอะไร
เอา
ฮะ
เอาใส่
สามเมตร
สามเมตรกว่า
สามเมตร
เจ็ดเจ็ดสี่อ่ะ
เอาของของ
เจ็ดเจ็ดสี่อ่ะ
ของของนู่นน่ะ
เฮ้ยใส่หัวไปเลยใส่รวมไปเลย
ข้องอมันอ่ะตรงนั้นอ่ะเออตรงที่มันงอ
โอ้ยใหญ่มากเลยเว้ยน่ะ
หัวมัน
โอ้กระสอบจะอยู่วะเนี่ย
ปากมันด้วยนะ
เลยแหกแหกกระสอบสวมเลยหัวก่อน
นั่นแหละนั่นแหละ
นั่นแหละนั่นแหละเอาไม้แหย่เข้าไปลงก่อน
ใส่
โอ้โหไม่ได้
โอ้ยพอดีเลยว่าให้กระสอบกับงู
มีกระสอบใหญ่กว่านี้ไหม
ได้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 อย่าเพิ่งปล่อยนะ
โอ้ยยังไม่ปล่อยหรอก
แล้วนายแล้วนายเอาออกมาข้างนอกก่อน
เอาเอาเอายัดลงไปเลย
เดี๋ยวไปก่อนเลย
เอาออกวางนอกก่อนเออยัดไปงั้นแหละทั้งไม้อ่ะ
เอาไม้เลยมัดรวมเลยมัดรวมก่อนเลย
โอ้โหไปรับหน่อย เดี๋ยวได้เชือกเชือกไม่แน่นเดี๋ยวแป๊บนึง
จะลงยังไงเนี่ย
หากระสอบใหญ่มาก่อนเชือกไม่แน่น
รวบเข้าไป
ฮะ
ไม่ไปต้องหากระสอบใหม่
กดตัวลงไปแทนใส่รถไปงั้นแหละ
รับไม้ก่อนไปรับไม้ก่อนไปก็ไม่ถนัดเดี๋ยวนะไปนะ
ย้อนดึงข้างในขึ้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งอันนี้ก่อน
ใหญ่จริงๆนะน่ะ
มันพันเราพี่
เอ้ย
พันถุงอ่ะเออพันถุง
อ้าวชิบหายพันถุงอีก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวนะ
ไม่ปล่อยนะ
หนึ่งสอง
อ่ารับไปดู
เดี๋ยวมารับ
ยัดลงไปกดกดตัวลงไปเลยเมื่อกี้นี่เองกดตัวไปลูดลูดลูด
นู่นโต๊ะอยู่นู่น
ลูดแล้วปิดกระสอบ
นู่นเดี๋ยวขึ้นตรงโต๊ะนู่น
ลูดแล้วปิดกระสอบไว้นะ
เบาขาดนะ
กระสอบจะขาดเปล่ากระสอบอ่ะ
ไม่ขาดเลยจะปล่อยเชือกแล้วนะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยปล่อยก็ได้
เฮ้ยอย่าเพิ่งปล่อยเชือกนะ
เอาไม่อยู่นะ
ไม่อยู่นะใหญ่
บีบบีบกดลงไปให้ให้เข้าในถุงอ่ะ
เอออ่าแล้วเราจะเอาอีกกลับยังไงคนนี้
เชือกลงไปมัด
เอาละ
บีบปากถุงไว้นะ บีบปากถุงไว้นะปล่อยเชือกแล้วนะ
เอาปล่อยเลยเดี๋ยว
ปล่อยเชือกแล้วนะ
ขอขอไม้จับงูหน่อยเดี๋ยวนี้
ปล่อยเชือกแล้วนะ เชือกเชือกยาวไปไหนมันมันคลายการปัดเลย
ปล่อยเลย
แล้วล่ะ
ดึงดึงมาแล้วก็ตัดนี่เลยอ่ะ
ติดมันหมด ติดมันแล้วหมด คอขึ้นมา ตัดคอมอย่างเดียวรูดออกแล้ว
ตัดผมแล้วก็รูดนี่ หนึ่งบิ
ประมาณกี่กิโลได้
ยี่สิบได้มั้ง พี่ว่าได้ไหม
ถ้ายกไม่ไหวก็เกินยี่สิบไปแล้ว
ผมว่าเกินยี่สิบ
เกิน